จริงๆต้องบอกเลยว่ามันเป็นความฝันหนูตั้งแต่ตอนม สี่ ม ห้านะคะแต่ว่ามันเป็นช่วงโควิดระบาดนะคะ ก็เลยพับความฝันนั้นไปก่อน สวัสดีค่ะ
แล้วก็มี
ชื่อนภัสค่ะ IEE รุ่น สิบเก้า เคยไปแลกเปลี่ยนที่อเมริการัฐมิชิแกนค่ะ
อะไรที่ทำให้เราตัดสินใจที่ไปแลกเปลี่ยนตอนนั้นคะ
จริงๆต้องบอกเลยว่ามันเป็นความฝันหนูตั้งแต่ตอนม สี่ ม ห้านะคะเพราะคุณแม่ก็เกริ่นไว้เลยว่าอุ๊ยอยากให้ลองไปมันจะได้ประสบการณ์ที่ดีได้ภาษากลับมา แต่ว่ามันเป็นช่วงโควิดระบาดนะคะ ก็เลยพับความฝันนั้นไปก่อน แล้วก็มีเพื่อนที่เขาได้ไปเขาก็กลับมาเล่าว่าแบบประสบการณ์เขาเป็นยังไงหนูก็แบบเฮ้ยมันดีจังเลยเขาบอกว่าโอเคเธอลองไปโครงการ ไอ เอ สิ คือมันมีสอบออนไลน์นะอะไรเงี้ยลองได้นะก็โอเคงั้นลองดูอีกสักตั้งหนึ่งเพราะว่าก็ยังไม่อยากทิ้งความฝันตรงนี้ไป
เราบอกกับที่บ้านยังไงว่าเราจะตัดสินใจไปแลกเปลี่ยนคะ
ก็พอบอกว่าสอบติดเขาก็ตกใจหน่อยว่าอุ้ยจะไปตอนม หกจริงๆหรอแต่หนูก็บอกเขาไปว่าโอเคหนูไปทุน เอฟ วัน นะกลับมาไม่ต้องมาเสียเวลาซ้ำชั้นให้เขาวางใจค่ะว่าแบบเรามีแผนสำหรับตัวเราเองเราไม่ได้แบบไปแบบไม่รู้เรื่องอะไรเลยค่ะ
การไปแลกเปลี่ยนครั้งนั้นให้อะไรกับเราบ้างคะ
โอ้ให้หลายอย่างเลยค่ะหนูรู้สึกว่าหนูโตขึ้นมากๆหลังจากกลับมาเพราะว่าได้ไปจอยกิจกรรมต่างๆได้ไปจอยวิชาที่แบบมันไม่มีที่ไทยได้แบบไปลองปรับตัวกับวัฒนธรรมที่มันแตกต่างจากที่ไทยค่ะรู้สึกว่าโตขึ้นมากๆเลย
เราได้ลองทำกิจกรรมหรือว่าได้ลองเรียนวิชาอะไรบ้างไหมแบบ
เอ่อกิจกรรมที่หนูว่าพีคสำหรับชีวิตหนูมากๆก็คงเป็น competitive cheer ค่ะมันคือแบบ cheerleader ที่เขาแบบแข่งขันกันที่ต้องแบบมีตีลังกา มีทำ stunt แต่ว่าหนูอาจจะไม่ทำในส่วนนั้นแต่แบบมันเป็นครั้งแรกในชีวิตที่หนูฝึกเยอะเพื่อที่แบบอยากจะติดตัวจริงในทีมมากๆอะค่ะจนแบบหนูฉีกขาได้ครั้งแรกในชีวิตเพราะว่าหนูซ้อมจนแบบ <laughs> ซ้อมหนักมากๆจนทำได้อะไรเงี้ยก็รู้สึกภูมิใจมากที่แบบเฮ้ยเรา fight มันมาได้ส่วนวิชาที่ชอบน่าจะเป็น Broadcast Journalism for Television ค่ะคือหนูสนใจพวกนิเทศแล้วตรงนี้เป็นแบบโอกาสที่ทำให้หนูได้ลองทำงานเบื้องหลังจริงๆได้ไปลองแบบทำงานหลังกล้องได้ลองไปสัมภาษณ์คนอื่นๆก็รู้สึกว่ามันเป็นจุดประกายที่แบบโอเคเราอยากนำสิ่งนี้มาแบบเรียนต่อในระดับมหาลัย
บอกอะไรกับตัวเองในวันนั้นคะ
อยากบอกว่าคิดถูกแล้วล่ะค่ะที่มาขอบคุณมากๆที่กล้าตัดสินใจที่จะแบบมาตอนนั้นเพราะว่าทุกอย่างที่แบบเป็นหนูตอนนี้ก็คือแบบเป็นเพราะการตัดสินใจในครั้งนั้นถึงแม้ว่ามันจะมีคนที่ไม่เห็นด้วยกับหนูว่าแบบเอ้ยไปตอนมหกทำไมอะทำไมไม่แบบเข้ามหาลัยทำไมไม่ไปตอนมสี่มห้าแต่แบบเขาไม่มีทางเข้าใจสถานการณ์เราอะค่ะเราเลยต้องแบบยึดมั่นในจุดยืนของเราไว้แล้วพอเราผ่านมันมาได้ก็รู้สึกว่าแบบเออนี่แหละเป็นไงล่ะฉันทำได้ละ
อยากฝากอะไรถึงน้องๆที่อยากเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนบ้าง
ก็คืออยากจะบอกน้องว่าพี่เข้าใจว่าเออมันก็จะลังเลไม่มั่นใจนะคะว่าแบบเอ้ยเราจะทำได้หรือเปล่าเราจะไปดีไหมแต่ก็อยากบอกว่าถ้ารอคำว่าพร้อมมันแบบเมื่อไหร่เมื่อไหร่เราจะพร้อมมันเหมือนเป็นแค่ข้ออ้างที่เราจะแบบยังไม่เริ่มสักทีก็ลองดูค่ะเพราะว่าพี่ที่ผ่านมาได้ก็เพราะแบบมีคุณพ่อคุณแม่ช่วย support ด้วยมีเพื่อนๆที่น่ารักคอยให้กำลังใจแล้วก็มีพี่ๆ IEE นะคะที่คอยช่วยให้พี่เนี่ยแบบผ่าน process ทั้งหมดตั้งแต่ต้นจนจบจนกลับประเทศไทยได้อย่างปลอดภัยนะคะถ้าไม่มีพี่ๆก็คงไม่มีหนูที่นั่งอยู่ตรงนี้แต่จะบอกว่าแบบมันไม่ใช่แค่เรื่องของการแบบไปเรียนที่ต่างประเทศหรือแบบไปเที่ยวเนาะน้องๆยังจะได้ประสบการณ์ดีๆที่สามารถแบบกลับมาต่อยอดตัวน้องๆในอนาคตได้ด้วยค่ะ